เป็นห่วงความรู้สึกของพ่อกับแม่น้อง แล้วก็ความรู้สึกของแฟนคลับของน้อง แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ เราก็นึกถึงความฝันของน้องมันด้วยอ่ะ
ครับครับ
ใช่ เราก็นึกถึงความฝันของน้อง
อืม
มันอยากเป็นนักบอลทีมชาติ อยากเป็นนักบอลอาชีพ ทำยังไงเรายังเสียงของน้องมันอยู่ก้องอยู่ในรูหูอยู่เลยตอนเนี้ย
อืม
แล้วเด็กคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากจะ
จากการเสียชีวิตของน้องดอม ดวงเพชร พรหมเทพ นักเรียนทุนมูลนิธิซิโก้ที่ประเทศอังกฤษ วัย 18 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 ทีมหมูป่า ในเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย เมื่อปี 2561 กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาทันที ภายหลังเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพจมูลนิธิซิโก้ ซิโก้ฟาวเดชั่น ได้เผยแพร่ข้อความแสดงความเสียใจ และร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องดอม ดวงเพชร พรหมเทพ นักเรียนทุนมูลนิธิซิโก้ แน่นอนว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาธารณชน อดีตเพื่อนร่วมทีม และมูลนิธิซิโก้ ต่างออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของน้องดอม ซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 ทีมหมูป่า ที่ได้ทุนมูลนิธิซิโก้ ไปเรียนต่อที่ Brooke House College Football Academy ที่เมืองเลสเตอร์เชอร์ ประเทศอังกฤษ หากย้อนไปในเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงเมื่อปี 2561 น้องดอมเป็นคนแรกในคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ โดยพบเห็นนักดำน้ำชาวอังกฤษ ขณะเจอทีมหมูป่า จึงรีบตะโกนขอความช่วยเหลือ และเหตุการณ์ครั้งนั้นถูกนำมาตีแผ่ผ่านภาพยนตร์ และสารคดีเกี่ยวกับการช่วยชีวิตผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย โดยภายหลังผ่านเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน น้องดอม ซึ่งมีความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว ก็ได้รับทุนการศึกษาโควต้านักกีฬาฟุตบอล ที่โรงเรียนวชิราลัย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาน้องดอมได้เข้ารับการคัดตัว และติดทีมเยาวชนฟุตบอลเชียงใหม่ ก่อนจะได้โอกาสเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษ โดยน้องดอมได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว มีเนื้อหาบอกถึงความฝัน การได้เป็นนักเรียนฟุตบอลที่อังกฤษ โดยเฉพาะการขอบคุณโค้ชซิโก้ ที่เป็นแรงสนับสนุน พร้อมให้คำสัญญาว่าจะตั้งใจและทำให้ดีที่สุด จนถึงล่าสุดน้องดอม ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อ เป็นภาพสุดท้าย ก่อนจะบินไปอังกฤษ เมื่อช่วงเดือนกันยายน 2565 พร้อมเขียนข้อความไว้ว่า อีกไม่กี่วันจะเดินทางแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพ่อ ผมจะตั้งใจเรียน ตั้งใจซ้อม ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ การเสียชีวิตของน้องดอมก็ทำให้ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ประธานมูลนิธิซิโก้ เป็นทั้งโค้ชและผู้สนับสนุนของน้องดอม ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวกับการจากไปว่า ดอมไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ไปเตะบอลให้สนุกบนสวรรค์ อยากจะเป็นอะไรลุยเลยนะลูก ไปดูบอลสนามไหนทำเลยลูก ครูขอให้ดอมเดินทางปลอดภัย ถ้าว่าง แวะมาหาครูบ้างนะลูก มาดูครูคุมทีมอยู่ข้างสนามก็ได้นะลูก แล้วครูต้องนอนคิดถึงภาพความทรงจำของเราไปอีกนาน ครูจะจำเรื่องราวของดอมตลอดไป ครูรักดอมมากนะครับ จากครูโก้ของดอม ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของน้องดอม ดวงเพชร พรหมเทพ เด็กไทยที่มีเป้าหมายยิ่งใหญ่ต่อการเดินหน้าเล่นฟุตบอลอาชีพ ตามรอยซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง กับความฝันไปสู่การมีธงชาติบนหน้าอกเสื้อ ในนามนักฟุตบอลทีมชาติไทย ถึงแม้วันนี้น้องดอมจะจากไปแล้ว แต่ความทรงจำและความมุ่งมั่นทั้งหมดจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไป